สีสรรค์โลกสวย ดำเนินรายการโดย อาจารย์จินตนา เพ็งอุดม แพ่งนุเคราะห์
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังรายการสีสรรค์โลกสวยทุกท่านสำหรับวันนี้มีเรื่องราวดีๆมาฝากท่านผู้ฟังเราไปฟังกันเลยนะคะ10 วิธีเสริมสุขภาพกายและใจให้แข็งแรงอายุยืนยาวนะคะข้อแรกนอนดีชีวิตเป็นสุขภูมิคุ้มกันก็แข็งแรงหมอทั่วโลกมักจะแนะนำคนไข้เสมอว่าให้นอนพักผ่อนให้เพียงพอเพราะร่างกายเราก็มีนาฬิกาชีวิตถ้านอนไม่เพียงพอนอนไม่ค่อยหลับนอนผิดเวลาก็จะทำให้ทั้งสุขภาพกายและสุขภาพใจแปรปรวนเป็นคนขี้หงุดหงิดอารมณ์ร้อนสุขภาพกายก็แย่และมีโรครุมเร้าได้การนอนที่ดีควรนอนให้ได้วันละ8ชั่วโมงต่อวันและไม่ควรนอนเกินเวลา4ทุ่มวิธีเตรียมตัวก่อนนอนให้หลับสบายง่ายๆก็คือให้เว้นการใช้โทรศัพท์มือถือสัก1ชั่วโมงก่อนนอนปิดไฟในห้องทำสมาธิก่อนนอนเพื่อให้จิตใจสงบมากขึ้นทำให้นอนได้ง่ายขึ้นหลับลึกมากขึ้นร่างกายก็จะซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอได้อย่างมีประสิทธิภาพฝึกมองโลกในแง่บวกเมื่อความสุขหรือทุกข์อยู่ที่ใจเราก็มักต้องหมั่นฝึกใจให้มีความสุขด้วยการมองโลกในแง่บวก แม้จะอยู่ในสถานการณ์ที่กำลังย่ำแย่แต่ถ้าหากเรามีปัญญามองวิกฤตให้เป็นโอกาสได้ไม่จมไปกับปัญหาเราก็จะผ่านพ้นเหตุการณ์ร้ายๆไปได้การจะมองโลกในแง่บวกได้เราก็ต้องรับพลังบวกเข้ามาก่อนด้วยการฟังแต่เรื่องดีๆหรือเรื่องที่ช่วยสร้างกำลังใจให้แก่เราได้โดยเฉพาะการฟังธรรมะ ฟังแง่คิดข้อคิดจากคนที่ประสบความสำเร็จหรือเคยมีชีวิตที่ตกต่ำแล้วพลิกชีวิตขึ้นมาเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตได้ออกกำลังกายกระตุ้นฮอร์โมนแห่งความสุขเป็นที่รู้กันอยู่แล้วว่าการออกกำลังกายให้ประโยชน์ต่อสุขภาพกายและใจ การออกกำลังกายสามารถกระตุ้นให้สมองหลั่งฮอร์โมนแห่งความสุขได้เช่นโดพามีนฮอร์โมนที่ทำให้รู้สึกดีหากมีรูปร่างหรือน้ำหนักเป็นไปตามเป้าหมายเซโรโทนินฮอร์โมนที่ลดอาการซึมเศร้าเอนโดรฟิน ฮอร์โมนแห่งความสุขที่สามารถลดอาการเจ็บปวด ตามกล้ามเนื้อและลดอาการบาดเจ็บได้ความสุขหาได้ง่ายในสถานที่อากาศปลอดโปร่งเรื่องที่หลายคนมองข้ามแต่ได้ผลดีมากโดยเฉพาะกับคนเมืองที่มีชีวิตประจำวันต้องอยู่แต่ในห้องทำงานแคบๆหรือใช้ชีวิตในขอบเขตที่มัดตัวเราจนรู้สึกอึดอัดออกไปข้างนอกก็เจออากาศแย่ฝุ่นควัน PM 2.5 เต็มไปหมด ฉะนั้นคนเมืองจึงมีอารมณ์ที่หงุดหงิดได้ง่ายเครียดบ่อยสุขภาพก็แย่ตามฉะนั้นสิ่งที่ควรทำก็คือควรหาเวลาพักผ่อนพักเรื่องงานเรื่องปวดหัวไว้ แล้วเลือกไปสถานที่ที่ปลอดโปร่ง โล่งสบายไม่จำกัดขอบเขต อย่างเช่นทะเลสวยๆ สักที่ หรือสวนสาธารณะที่โล่งกว้าง แล้วไปนั่งพักผ่อนหย่อนใจ สูดอากาศดีๆเข้าไปบ้าง เพียงเท่านี้จิตใจเราก็จะโล่งเบาสบาย เมื่อใจดีสุขภาพกายก็ดีตาม ไม่เอาตัวเราไปเปรียบเทียบกับคนอื่น การเปรียบเทียบเป็นเรื่องปกติทั่วไปที่เกิดขึ้นในสังคม แต่ลองนึกภาพว่าจะเป็นอย่างไร หากเราหมกมุ่นอยู่กับการเปรียบเทียบ จนไม่สามารถหาความสุขในชีวิตได้เลย เห็นคนนั้นดีกว่า ก็ไปเทียบกับเขา เห็นเขามีรถ มีบ้าน มีของใช้แพงๆ แต่เราไม่มีแบบเขา เราไปเทียบ เราก็ทุกข์ใจ หากยังไม่หยุดเปรียบเทียบตัวเรากับผู้อื่น อาจจะทำให้เราเป็นโรคจิตเวชได้ จึงควรเริ่มหยุด ด้วยการไม่สนใจโลกโซเชียลสักระยะ ให้ความสำคัญกับตัวเอง และรู้จักมีความสุขที่ได้เป็นตัวเราเองแบบนี้ แต่หากสิ่งใดที่เราสามารถพัฒนาตัวเอง เสริมจุดเด่นลดจุดด้อย เช่นรู้จักพัฒนาความรู้ตัวเอง ปรับปรุงบุคลิกตัวเองให้ดูเป็นคนที่มีความมั่นใจ ทำงานอย่างมุ่งมั่นตั้งใจ วันหนึ่งเราอาจจะมีเหมือนคนอื่นก็เป็นได้ ไม่นำพาตนเองเข้าไปหาความทุกข์ สิ่งใดก่อทุกข์ก่อโทษก่อภัยให้แก่เรา ให้เลี่ยงสิ่งนั้นแล้วชีวิตจะง่ายขึ้น เช่น ไม่ใช้เงินจนเกินตัว ไม่กู้หนี้ยืมสินนอกระบบ ไม่เอาเงินไปซื้อเหล้า บุหรี่ และอื่นๆที่ก่อโทษให้แก่ร่างกาย แต่หากปัญหาเกิดขึ้นแล้ว ให้หาที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ คิดหาทางแก้ปัญหาอย่างไตร่ตรอง มีสติ เมื่อปัญหาผ่านพ้นไปได้แล้ว เราจะเป็นคนที่แกร่งกว่าเดิม และมีความสุขกว่าเดิม ทำสมาธิ พักกาย พักใจ สมาธิจะทำให้เราเกิดปัญญา มองทุกอย่างด้วยความเข้าใจ และสามารถรับมือกับสิ่งต่างๆ ที่จะเข้ามาทดสอบจิตใจได้ดียิ่งขึ้น เพราะหลังจากนั่งสมาธิไประยะหนึ่ง อย่างน้อย 30 นาที ระดับฮอร์โมนคอร์ติซอลที่หลั่งออกมาเวลาเครียดจะลดลง ซึ่งเกิดจากผลของฮอร์โมนเอนโดรฟินหลั่งออกมาหลังจากนั่งสมาธิ สารตัวนี้นอกจากจะเป็นสารแห่งความสุขแล้ว ยังช่วยให้ร่างกายสดชื่น อ่อนเยาว์ และมีภูมิต้านทานโรค อีกทั้งยังช่วยปรับคลื่นสมองไม่ให้ยุ่งเหยิง และนอนหลับสบายได้อีกด้วย ทานอาหารที่มีประโยชน์โดยเฉพาะผักผลไม้ You are what you eat ยังคงเป็นประโยคสุดคลาสสิกเสมอ การทานอาหารที่มีประโยชน์ นอกจากจะช่วยให้ร่างกายแข็งแรง มีภูมิคุ้มกันต้านทานโรคแล้ว ยังมีผลต่อจิตใจอีกด้วย เช่นกัน อาหารที่มีประโยชน์นั้นเชื่อว่าใครหลายคนก็รู้ดีอยู่แล้วว่าต้องกินเนื้อสัตว์ เสริมสร้างโปรตีน ผักหลากสีและผลไม้ที่มีวิตามินหลากหลายชนิด ควรเลี่ยงของทอด ของมันจัด รสจัด และอาหารที่เต็มไปด้วยแป้ง น้ำตาล นอกจากทำให้สุขภาพพังแล้ว ยังมีผลต่อสุขภาพจิตอีกด้วย แสงแดดยามเช้า ช่วยให้สุขภาพแข็งแรง รองศาสตราจารย์นายแพทย์สุภสิน สุนทราภา อาจารย์ประจำภาควิชาออร์โธปิดิก คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่นกล่าวว่า ร่างกายของมนุษย์จำเป็นต้องได้รับวิตามินดี 400-800 ยูนิตต่อวัน ซึ่งแสงแดดมีคุณสมบัติในการสร้างวิตามินให้กับร่างกาย เช่นการออกกำลังกายกลางแจ้ง การเดินตากแดด เป็นต้นนะคะ สำหรับช่วงเวลาที่เหมาะสมในการเดินตากแดดนะคะ คือเวลา 8 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกา และ 15 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา วิตามินดียังช่วยเสริมสร้างสารออสติโอเคซิน ช่วยดึงแคลเซียมเข้ามาในกระดูก และช่วยสร้างกล้ามเนื้อให้แข็งแรง เป็นการปกป้องโรคกระดูกพรุนได้ทางหนึ่ง อีกทั้งช่วยลดความเสี่ยงของการหกล้มของผู้สูงวัยได้ด้วย สุดท้ายนะคะ ข้อที่ 10 ธรรมะนำพาความสุขสู่ชีวิต ธรรมะเปรียบเสมือนแสงสว่างของชีวิต เป็นความสุขกายที่ไม่ต้องใช้เงิน ให้ธรรมะมาเป็นเส้นทางสู่ชีวิตที่เป็นสุข จิตใจของเรามีผลต่อสภาพแวดล้อม จะคิดจะพูดอะไรก็ตาม ย่อมมีผลต่อคนรอบข้างเสมอ หากจิตดี กายย่อมดีตาม และเคล็ดลับสุขภาพดีอายุยาว100 ปี ทำยังไงนะคะ นายแพทย์ตนุพล วิรุณหการุณ คุณหมอผู้เชี่ยวชาญเวชศาสตร์ชะลอวัย แนะนำเคล็ดลับสุขภาพดี อายุยืนยาว100 ปี ไว้เพียง 2 ข้อนะคะ 1. ให้ความสำคัญกับ Physical Health หรือสุขภาพกายที่ 40% คือทำกายให้ดีให้แข็งแรง ไม่อ้วน กระดูกดีสมองดี อยู่ในที่ที่อากาศดี นอนหลับให้เพียงพอ ให้ความสำคัญกับ mental health หรือสุขภาพจิตที่ 60% เพราะการจะทำให้กายดี กายแข็งแรงนั้น ถูกบังคับได้ด้วยจิตตัวเอง ไม่มียาใดๆ จะช่วยให้เราขยันออกกำลังกาย หรือยาห้ามกินไม่ให้เราอ้วนได้ ทุกอย่างล้วนอยู่ที่จิต จิตสั่งกาย กายทำตามจิตนั่นเอง ขอบคุณข้อมูลนี้จาก www.getgoodright.com พักสักครู่นะคะ เพราะปัญหาในช่องปากส่วนใหญ่เกิดจากการขยายตัวของแบคทีเรียที่ก่อโรค ยาสีฟันซอลคิงเฮิร์บปรับสมดุลในช่องปากด้วยพรีไบโอติกกำจัดแบคทีเรียตัวร้าย ขยายแบคทีเรียตัวดี ช่วยลดปัญหาในช่องปากตั้งแต่ต้นเหตุ ลดกลิ่นปากยาวนาน ลดการสะสมแบคทีเรียที่ก่อโรค ลดการสะสมคราบพลัคคราบฟันผุ และหินปูน ป้องกันฟันผุ ลดปัญหาของเหงือกอักเสบ เหงือกร่น เหงือกบวมยาสีฟันซอลคิงเฮิร์บใช้นิดเดียว ปากสะอาดติดใจ ไม่เผ็ด ไม่แสบ ไม่ชาปาก
ผิวหน้าสะอาดนุ่ม Honey V BSC Facial Foam Smooth and Soft โฟมล้างหน้าที่มีส่วนผสมของน้ำผึ้งและไฮโดรไลซ์คอลลาเจน ช่วยทำความสะอาดผิวหน้าได้อย่างหมดจด พร้อมให้ผิวหน้าเรียบเนียน นุ่มชุ่มชื้น เปล่งปลั่งและดูอ่อนเยาว์ ด้วยสารสกัดจากดอกไฮบิสคัสและน้ำผึ้ง ทำความสะอาดคราบเครื่องสำอางและสิ่งสกปรกได้อย่างหมดจดอ่อนโยน ปรับผิวให้เนียนนุ่มและกระจ่างใส หาซื้อได้ที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วประเทศ
สวนนพรัตน์รีสอร์ทอัมพวา ที่พักริมแม่น้ำแม่กลอง บรรยากาศดี ตั้งอยู่ใกล้สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆในจังหวัดสมุทรสงคราม มีห้องอาหารริมน้ำปรับอากาศรองรับบริการจัดเลี้ยงสำหรับงานสังสรรค์และโอกาสพิเศษต่างๆ รวมถึงจัดประชุมสัมมนาพร้อมบริการอาหารไทยเลิศรสที่ได้รับรางวัลมากมาย และรับรองมาตรฐานความสะอาด สามารถติดต่อสำรองห้องพักได้ผ่าน Booking Agoda และ Roomscope
Movie Club คลับของคนรักหนัง ช่องทางใหม่ของเมเจอร์ที่จะทำให้คุณไม่พลาดสิทธิพิเศษมากมาย ไม่ว่าจะเป็นโปรลับ โปรพิเศษ เด็ดเด็ดปังปัง พร้อมอัปเดตข้อมูลหนังต่างๆ ให้คุณอินเทรนด์ก่อนใคร หรือจะรอบฉาย เช็คสาขา ก็ง่าย สะดวก รวดเร็ว รีบสมัครด่วน add ไลน์เมเจอร์กรุ๊ปแล้วกดเข้าร่วม สมัครตอนนี้รับคูปองส่วนลด 50 บาทสำหรับซื้อตั๋วหนัง และรับสิทธิพิเศษก่อนใครทันที สมัครเลย ห้ามพลาด
จากประสบการณ์มากกว่า 78 ปี ส่งทอดมารุ่นต่อรุ่น น้ำปลาแท้ตาซีฟู้ด ผลิตโดยโรงน้ำปลาแสงไทยเก่า สุดยอดน้ำปลาดีแม่กลอง หอมอร่อยทุกหยด เพิ่มรส เพิ่มคุณค่า ผลิตจากปลาไส้ตันแท้ ไม่เค็มจัด ไม่ใส่สี ไม่ใส่สารกันเสีย ไม่ใส่ผงชูรส หาซื้อได้ที่เบทาโกช็อปทั่วประเทศ ร้านค้าทั่วไป และสั่งซื้อออนไลน์ได้ที่ Lazada Shopee
ใหม่ สเปรย์แก้ไอตราตะขาบ 5 ตัว บรรเทาอาการไอ ชุ่มคอ ละลายเสมหะ สามารถยับยั้งเชื้อแบคทีเรียที่เป็นสาเหตุของอาการคออักเสบได้ 99.9% ภายใน 5 นาที ไม่ทำให้เกิดการดื้อยา ใช้ได้บ่อยเท่าที่ต้องการ ไม่มีน้ำตาล สะดวก พกพาง่าย ฉีดได้ตรงจุด ขนาด 20 มิลลิลิตร ราคาขวดละ 145 บาท หาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วประเทศ
คุณกำลังฟังรายการสีสรรค์โลกสวย โดย อาจารย์จินตนา เพ็งอุดม แพ่งนุเคราะห์
ทางรายการขอแนะนำผลิตภัณฑ์ใหม่ของบริษัท 5 ตะขาบซิมเทียนฮอจำกัด เขามีการผลิตสเปรย์แก้ไอตาตะขาบ 5 ตัว สเปรย์เนี้ยเหมาะสำหรับใช้บรรเทาอาการไอ อาการเจ็บคอ ละลายเสมหะ สามารถยับยั้งเชื้อแบคทีเรียที่เป็นสาเหตุของอาการคออักเสบได้ถึง 99.9% ภายใน 5 นาที อันนี้จากผลงานวิจัยของสวทช.นะคะ ไม่ทำให้เกิดการดื้อยา สามารถใช้ได้บ่อยเท่าที่ต้องการ ที่สำคัญเขาไม่มีน้ำตาล สะดวกพกพาง่าย และฉีดได้ตรงจุด ขนาดของขวดนะคะ 20 มิลลิลิตร ราคาจำหน่ายขวดละ 145 บาท มีวางจำหน่ายที่ร้านขายยาทั่วประเทศ ทุกท่านสามารถเข้าไปเลือกซื้อมาไว้ใช้กันได้เลยนะคะ จากเดิมเราจะเห็นยาอมแก้ไอตาตะขาบเป็นยาเม็ดนะคะ ปัจจุบันเขามีตัวสเปรย์ค่ะ สำหรับพกพาได้สะดวกก็ลองไปเลือกซื้อดูกันนะคะ ท่านผู้ฟังทราบใช่ไหมคะว่ารอยยิ้มคือหน้าต่างของความสุข เรามายิ้มกันนะคะ ท่านผู้ฟังฟังเสียงอาจารย์จินตนาก็นั่งอมยิ้มไปก็ได้ค่ะ รอยยิ้มเป็นสัญลักษณ์ที่เราจะใช้แทนความรู้สึกที่มีความสุขและความสนุกสนาน คนเราต่างมีเหตุผลมากมาย ที่จะยิ้มในแต่ละวัน ยิ้มเพื่อทักทายผู้อื่น ยิ้มเพื่อแสดงอารมณ์ที่รู้สึกณขณะนั้น รอยยิ้มไม่ได้มอบเพียงความรู้สึกที่ดีให้กับตัวผู้ยิ้มและคนรอบข้างเท่านั้นนะคะ การยิ้มยังอาจช่วยสร้างสุขภาพกาย สุขภาพจิต รวมถึงชีวิตที่ดีขึ้นในแบบที่คุณไม่รู้ตัว การยิ้มเป็นสิ่งสำคัญ เวลาเราเจออุปสรรค มันไม่เกิดประโยชน์ที่จะทำหน้าแย่ๆ หรือแย่ๆ ที่จะร้องไห้ ที่จะถอนหายใจ เจออุปสรรคยิ่งหนักเท่าไหร่ ยิ่งเราไม่รู้ว่าจะทำอะไร ยิ่งต้องยิ้ม ลองพยายามยิ้มออกมา เพราะการยิ้มคือการให้กำลังใจตัวเอง ทำให้เรามีกำลังใจต่อตัวเอง เพื่อต่อสู้กับอุปสรรคที่เข้ามา การยิ้มเป็นการตั้งสติที่ดีวิธีหนึ่ง เพราะเกิดมามันก็ต้องอัตหิอัตโนนาโถ เกิดมาก็ต้องพึ่งตัวเองอยู่แล้ว ยิ้มให้กำลังใจตัวเอง เป็นการตั้งสติ ยิ่งเจออุปสรรค อย่าหน้าเสียเด็ดขาด ยิ้มไว้ก่อน อะไรจะเกิดตอนจบจะเป็นยังไง อย่างน้อยก็จบแบบหน้าหล่อๆ หน้าสวยๆ อย่าจบแบบหน้าแย่ๆ แบบนี้เห็นแล้วหมดกำลังใจ รอยยิ้มนั้นทำให้หัวใจมีความสุข เมื่อคุณมีรอยยิ้มปรากฏบนใบหน้า นั่นก็จะทำให้เรารู้สึกมีความสุขตามไปด้วย นอกจากนั้นยังทำให้คุณรู้สึกผ่อนคลาย อัตราการเต้นของหัวใจช้าลง การผลิตฮอร์โมนคอร์ติซอลลดลง ความเครียดลดลง และอาจทำให้ความดันโลหิตลดลงได้ชั่วคราวด้วย นอกจากนั้น รอยยิ้มที่เรียบง่าย ยังสามารถกระตุ้นการสื่อสารของระบบประสาท รวมถึงสารสื่อประสาทที่กระตุ้นอารมณ์ เช่น โดพามิน เซโรโทนิน และเอนโดฟิน ซึ่งเอนโดฟินทำหน้าที่ในการบรรเทาอาการปวดตามธรรมชาติ และช่วยให้ร่างกายหลับได้ง่ายขึ้น รอยยิ้มจึงเป็นเหมือนยาแก้ซึมเศร้าตามธรรมชาติได้อีกด้วย การยิ้มอย่างจริงใจน่าจะเป็นสิ่งที่ดีกว่า เราจึงควรหัดและเรียนรู้วิธีการยิ้มด้วยกล้ามเนื้อทุกส่วนบนใบหน้าโดยเฉพาะดวงตาที่อาจทำให้รอยยิ้มฝืนๆนั้นดูจริงใจมากยิ่งขึ้นยิ้มเข้าไว้ทุกสถานการณ์ที่สามารถทำได้และแบ่งปันรอยยิ้มให้กับคนรอบข้างเพื่อสร้างความรักความสุข และความรู้สึกที่ดีให้แก่กันนอกจากนี้ เรายังควรเรียนรู้วิธีที่จะมีความสุขและอารมณ์ดีจากภายในเพื่อสุขภาพกายและจิตที่ดียิ่งขึ้นอีกด้วยเพราะรอยยิ้มคือหน้าต่างของความสุขนะคะขอบคุณข้อมูลนี้จากกันใจ .com ลืมอะไรก็ได้แต่อย่าลืมตัวพูดอะไรก็ได้แต่อย่าพูดสร้างศัตรู กลัวอะไรก็ได้แต่อย่ากลัวการทำดีทิ้งอะไรก็ได้แต่อย่าทิ้งคนที่ดีกับเราทำอะไรก็ได้แต่อย่าทำบาปกรรมพึงระลึกไว้เสมอว่าทุกการกระทำต้องมีสติสัมปชัญญะ ใช้สมองคิดไตร่ตรองก่อนที่จะทำทุกครั้งไปจากสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารัก คำสอนของสมเด็จย่านะคะคนดีของฉันลึกจะต้องเป็นคนไม่พูดปดไม่สอพลอ ไม่อิจฉาริษยาไม่คดโกงและไม่มีความทะเยอทะยานอย่างบ้าๆแต่จะพยายามทำหน้าที่ของตนให้ดีในขอบเขตของศีลธรรม น้ำปลาแท้ตราซีฟู้ดผลิตโดยโรงน้ำปลาแสงไทยเก่าสุดยอดน้ำปลาดีแม่กลองจากประสบการณ์มากกว่า78ปีส่งทอดมารุ่นต่อรุ่นหอมอร่อยทุกหยดเพิ่มรสเพิ่มคุณค่าผลิตจากปลาไส้ตันแท้ไม่เค็มจัดไม่ใส่สีไม่ใส่สารกันเสียไม่ใส่ผงชูรสหาซื้อได้ที่เบทาโกช็อปทั่วประเทศร้านค้าทั่วไปและสั่งซื้อออนไลน์ได้ที่ Lazada Shopee
Movie Club คลับของคนรักหนัง ช่องทางใหม่ของเมเจอร์ที่จะทำให้คุณไม่พลาดสิทธิพิเศษมากมาย ไม่ว่าจะเป็นโปรลับ โปรพิเศษ เด็ดเด็ดปังปัง พร้อมอัปเดตข้อมูลหนังต่างๆ ให้คุณอินเทรนด์ก่อนใคร หรือจะรอบฉาย เช็คสาขา ก็ง่าย สะดวก รวดเร็ว รีบสมัครด่วน add ไลน์เมเจอร์กรุ๊ปแล้วกดเข้าร่วม สมัครตอนนี้รับคูปองส่วนลด 50 บาทสำหรับซื้อตั๋วหนัง และรับสิทธิพิเศษก่อนใครทันที สมัครเลย ห้ามพลาด
จากตำนานเล่าขานโดยชาวอียิปต์โบราณถึงผักสำคัญประจำถิ่นผักโมโรเฮยะหรือผักพระราชาสมุนไพรที่มากด้วยคุณค่าสู่การค้นคว้าและพัฒนายาสีฟันสมุนไพรสูตรเข้มข้นยาสีฟันซอลคิงเฮิร์บใช้นิดเดียวปากสะอาดติดใจไม่เผ็ดไม่แสบไม่ชาปาก
สวนนพรัตน์รีสอร์ทอัมพวา ที่พักริมแม่น้ำแม่กลอง บรรยากาศดี ตั้งอยู่ใกล้สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ ในจังหวัดสมุทรสงคราม มีห้องอาหารปรับอากาศริมน้ำ รองรับบริการจัดเลี้ยงสำหรับงานสังสรรค์และโอกาสพิเศษต่างๆ รวมถึงจัดประชุมสัมมนา พร้อมบริการอาหารไทยเลิศรสที่ได้รับรางวัลมากมาย และรับรองมาตรฐานความสะอาด สามารถติดต่อสำรองห้องพักได้ผ่าน Booking Agoda และ Roomscope
ผิวหน้าสะอาดนุ่ม Honey V BSC Facial Foam Smooth and Soft โฟมล้างหน้าที่มีส่วนผสมของน้ำผึ้งและไฮโดรไลซ์คอลลาเจน ช่วยทำความสะอาดผิวหน้าได้อย่างหมดจด พร้อมให้ผิวหน้าเรียบเนียน นุ่มชุ่มชื้น เปล่งปลั่งและดูอ่อนเยาว์ ด้วยสารสกัดจากดอกไฮบิสคัสและน้ำผึ้ง ทำความสะอาดคราบเครื่องสำอางและสิ่งสกปรกได้อย่างหมดจดอ่อนโยน ปรับผิวให้เนียนนุ่มและกระจ่างใส หาซื้อได้ที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วประเทศ
สเปรย์แก้ไอตราตะขาบ 5 ตัว บรรเทาอาการไอชุ่มคอละลายเสมหะ สามารถยับยั้งเชื้อแบคทีเรียที่เป็นสาเหตุของอาการคออักเสบได้ 99.9% ภายใน 5 นาที ไม่ทำให้เกิดการดื้อยา ใช้ได้บ่อยเท่าที่ต้องการ ไม่มีน้ำตาล สะดวกพกพาง่าย ฉีดได้ตรงจุด ขนาด 20 มิลลิลิตร ราคาขวดละ 145 บาท หาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วประเทศ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก่อนที่จะจบทางรายการสีสรรค์โลกสวยและทีมงานละครวิทยุคณะเกศทิพย์ขอขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนรายการดังนี้ค่ะ บริษัท5ตะขาบซิมเทียนฮอจำกัด ผลิตภัณฑ์สเปรย์แก้ไอตราตะขาบ5ตัว บริษัทเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์กรุ๊ปจำกัดมหาชน โรงภาพยนตร์เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์บริษัทไลออนประเทศไทยจำกัด ผลิตภัณฑ์ยาสีฟันซอลตีพลา บริษัท ICC International จำกัดมหาชน กลุ่มผลิตภัณฑ์เครื่องสำอาง BSC ห้างหุ้นส่วนจำกัด โรงงานน้ำปลาแสงไทยเก่า ผลิตภัณฑ์น้ำปลาตาซีฟู้ด สวนนพรัตน์รีสอร์ทอัมพวา ที่พักริมแม่น้ำแม่กลอง รายการก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ พบกันครั้งต่อไป วันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุข สวัสดีค่ะ
แนะนำรายการหรือสนใจโฆษณา ติดต่ออาจารย์จินตนา เพ็งอุดม แพ่งนุเคราะห์ โทรศัพท์ 062 396 5298 062 396 5298